มาแล้ว มาแล้ว เออ ยกุนพายานะเดเกแล อายอนะมันลีได้ยะเชียนะผู้ขั้วป่ะ
两块。
อ๋อ 两块。 โอ้ ทุกคน แม่เขาบอกว่า ลูกเนี่ยไปตกปลานะครับผม หลีย้ายวะ
หลีย้าก็
น้องบะหมี่วะ
เอาบะหมี่แด
เอาบะหมี่แด เนี่ยมันลีได้ยะเชีย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ได้มาคนเดียวนะ พี่จินดากับพี่ตั๊กเนี่ยไม่ว่างนะครับผม เนื่องจากเขาเนี่ยทำงานนะ แล้วก็อีกอย่างนะน้องมอสเนี่ยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ น้องมอสเนี่ยเป็นหวัดเล็กน้อยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาชวนแม่น้องมอสเนี่ยไปไร่กันนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าแม่น้องมอสเนี่ยจะไปกับผมหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ทางเข้าของบึงผีโพงแล้วนะครับ ผมจะไปชวนแม่น้องมอสแล้วก็พี่ชายน้องมอสเนี่ยไปเข้าไร่กันนะครับผม ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคทุกคน ถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลยดีกว่าครับผม ไป นี่เลยนะครับพี่ๆ ตอนนี้นะผมก็ได้เข้ามาถึงหน้าบึงผีโพงแล้วนะครับ แล้วก็ผมต้องบอกพี่ๆเลยนะ ไม่รู้ว่าพ่อน้องมอสเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เจอนานแล้วนะครับผม จะเป็นอาทิตย์แล้วนะ เรามาทีไรผมไม่เจอเลย แต่ว่าผมเนี่ยจะต้องมาประมาณช่วงดึกๆเลยนะ ประมาณเที่ยงคืน 5 ทุ่มประมาณเนี้ยนะทุกคน เพราะว่ารอบที่แล้วพี่จินดามาก็เจอนะครับผม นี่เลย บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยฝนตกค่อนข้างที่จะหนักเลยนะ ไม่รู้ว่าฝั่งนี้ตกหรือเปล่านะ แต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยตกนะ ตรงนี้น่าจะไม่ตกนะพี่ๆ ถ้าตกเนี่ยพื้นมันจะเปียกนะครับ แต่ว่าอันนี้มันน่าจะตกไม่แรงนะ มีเสียงไก่ป่าร้องข้างในนู่นด้วยนะครับ มาคนเดียวเนี่ยอันตรายนะทุกคน เพราะว่าพี่จินดามานะเจอหญิงปริศนาอยู่คนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ แล้วก็รอบที่แล้ว คลิปที่แล้วนะครับ ผมมานะ ผมก็ได้ชวนพี่จินดาแล้วก็เพื่อนผมมาด้วยนะ เพื่อที่ตามหาพี่ชายน้องมอสนะครับผม ผมเนี่ยเจอพี่ชายน้องมอสเนี่ยนอนหมดสติอยู่ในป่านะ เขาบอกว่าโดนทำร้ายนะครับ โดนผู้หญิงแก่ๆผมยาวทำร้ายนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรนะครับผม นี่เลยนะบรรยากาศในบึงนะครับ ไปทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาแม่น้องมอสกันเลยดีกว่าครับผม โห เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ เออ คว้า เออ คว้า คว้า โนคว้าแล้ว แล้วนี่เราจกยังคืออ่ะ ผมก็ได้ตะโกนเรียกพี่ชายน้องมอสแล้วนะครับผม คว้า เออ กะมือ เมื่อคืนฝนเนี่ยน่าจะตกปรอยๆ นะพี่ๆ เพราะว่าพื้นเนี่ยเหมือนจะเปียกเล็กน้อยนะ เฮ้ย ตกใจเลย เออ กะมือ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะได้ยินผมหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยก็ตะโกนเรียกหลายรอบแล้วนะ โห พี่ๆ FC ครับ ดูดิ รังแตนเนี่ย รังเบ้อเริ่มเลยนะ เจอไหม โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะ เดี๋ยวนะทุกคน ระหว่างรอแม่น้องมอสแล้วก็พี่ชายน้องมอสออกมาเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเนี่ยไปดูพ่อน้องมอสฝั่งนู้นกันนะครับผม บางทีผมอาจจะเจอพ่อน้องมอสก็ได้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ผมเนี่ยก็ไม่ได้เจอพ่อน้องมอสนานแล้วนะ พี่อินดาเจอล่าสุดเนี่ยก็เจอพ่อน้องมอสเนี่ยมาหา ออกหากินนะออกหากินที่บึงนะครับ ออกหากินแล้วพี่อินดาเนี่ยเจอ แสงเนี่ยออกมาจาก จมูกของพ่อน้องมอสนะครับพี่ๆ ไปเดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูข้างในนี้นะ ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับไปนั่งรอ พี่ชายน้องมอสกับแม่เนี่ยมาหาผมนะ ผมเนี่ยพยายามขอเข้าไปด้วยนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ให้เข้าไป เหมือนแบบ หรือว่าเขาจะอายอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่นี่นะ พ่อน้องมอสเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ไปไหนเราไม่รู้ เดี๋ยวแล้วก็ผมเจออะไรนะเดี๋ยว ผมเจอพี่ชายน้องมอส คลิปที่แล้วนะครับผมเจอพี่ชายน้องมอสนอนอยู่ฝั่งนู่น โหแล้วก็เราไม่เจอด้วยนะ นี่เลยนะครับผมเจอเขานอนอยู่ตรงนี้เลย นอนราบอยู่กับพื้นเลยนะครับ ผมก็เลยต้อง รีบไปช่วยเขานะน้องบอกว่าโดน ยายแก่ทำร้าย โหบรรยากาศเนี่ยอากาศร้อนนะ อบอ้าวมากเหมือนฝนจะตกเลยนะครับพี่ๆดูก้อนเมฆ ก้อนเมฆเนี่ยดำเมี่ยมเลยนะ ไปทุกคนเดี๋ยว เรารีบไปหาพี่ชายน้องมอสแล้วก็แม่น้องมอสกันเลยดีกว่าก่อนที่มันจะ สายไปกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกเอานะครับ ไปเดี๋ยวเรา เดินไปนั่งรอฝั่งนู้นเลยดีกว่า กมือ ขวา ขวา ท่านนักโจลูนักยังเขาโจอะ โจยังเขา ผมเนี่ยก็ได้ตะโกนบอกน้องเขาไปว่า ถ้าได้ยินเสียงผมนะ ให้ออกมาหานะ วันนี้ผมมาหานะครับผม ผมจะพาไปเข้าไร่แม่พี่จินดานะครับผม โห อากาศแดดร้อนละ ก็โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขอตัวนั่งรอกันก่อนนะครับผม ถ้าถ่ายยาวแบบนั้นเดี๋ยวมันยาวเกินนะครับ เดี๋ยวพี่ FC จะเบื่อเอานะ ทุกคนครับ ตอนนี้นะเหมือนผมได้ยินเสียงแม่น้องมอสตะโกนเรียกผมเลยนะ เฮ้ย นี่ไงทุกคน มาแล้ว มาแล้ว อยู่กุนพายาอยู่นะเด็กแหละ อายนะมันลีได้ยังเชีย นะผู้ขั้วป่ะ
เลี้ยงควาย
อ๋อ เลี้ยงควาย โอ้ ทุกคน แม่เขาบอกว่า ลูกเนี่ยไปตกปลานะครับผม หลีย้ายว่ะ
หลีย้ายก็
น้องบ่มีว่ะ
เอาบ่มีแด
เอาบ่มีแด เนี่ยมันลีได้ยังเชีย
ลี
มันลีก็เนี่ยลีเอามาถูลือค่ะ ลีเชีย
ลี
เนี่ยผู้ป่ะ เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
ก็พี่ๆ ครับ ผมเนี่ยก็ชวนเขาไปนะ แต่เขาบอกว่าไป ผมบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปไร่กัน ไร่นะครับ แต่ว่าลูกชายเขาเนี่ยไปตกปลานะ ลีลืมแล้วนะ ลียายนะ ลีล่ะ เนี่ยมันลีล่ะ
ลีล่ะ
ลีล่ะ ลี ไป นี่นะ ผมก็ชวนแม่เข้ามานะ เดี๋ยวเราก็ชวนแม่ไปคนเดียวก็ได้นะทุกคน แต่ว่าพี่ชายเนี่ยไปตกปลาอยู่นะ ไม่รู้ว่าไปตกปลาที่ไหนนะ แม่เนี่ยออกมาหาผมคนเดียวนะครับ น้องมีเชีย ฮะ
เอาเมีย
เกมาไทยทองหรือขายมาไตนะเมีย เดี๋ยวถ้าไปถึงที่ไร่เนี่ยเดี๋ยวผม จะ ไปทำกับข้าวให้กินนะ จะหาข้าวให้แม่น้องมอสเนี่ยกินนะ แต่ว่าแม่น้องมอสเนี่ยก็ได้ไปกับพี่จินดามาแล้วนะครับผม เมื่อวานนี้พี่จินดากับพี่ตักไม่ใช่พี่ตักดิ เมื่อวาน พี่จินดา นะครับผม ได้มาเรียกแล้วนะ มาเรียกแม่แล้วก็น้องชาย ลูกชายเขานะ เดี๋ยว ไปทุกคนเดี๋ยว เราเนี่ยพาแม่ไปนู่นเลยดีกว่า ไปที่ไร่กันเลยดีกว่าครับผม เขาเนี่ยน่าจะ ชอบนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะบางทีอยู่ในป่าเนี่ยอาจจะเบื่อนะ พาไปเปิดหูเปิดตาเข้าหมู่บ้านบ้างนะ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยว เรา เจอกันที่ไร่เลยครับผมไป นี่นะครับพี่ๆตอนนี้นะครับ ผมก็ได้พามาที่ไร่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาแม่น้องมอสเนี่ยไปหาเด็ดแตงนะครับผมดิ นี่เลยนะเมื่อวานเนี่ยพี่จินดาก็ได้พามาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น ดงถั่วนะ ถั่วเตอร์นะเอาหมดที่เหีย
เอาหมดสิ
ฮะ
เอาหมดสิ
เอาหมดสิเหรอ
อืม
นี่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเด็ดเป็นนะเพราะว่า
เอาบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยพี่จินดาก็ได้สอนเขาเด็ดแล้วนะ เขาเนี่ยน่าจะเด็ดเป็นนะครับ นี่เขาดีใจมากนะทุกคนที่เขาได้มานี่นะ คือแบบ ยังไงอะผมเห็นเขามีความสุขผมก็มีความสุขนะครับ นี่ดูทุกคนเขาเด็ด เก่งมากเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยคอยถือกระป๋องให้เขานะ อึบ น้องมอสเนี่ยก็ได้มาแล้วครับน้องมอสเนี่ยอยู่ข้างในบ้านนะน้องมอสกำลัง ทำกับคุงกับเขาให้แม่เขานะ แต่ว่าพี่ชายไม่ได้มาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นดงถั่วนะ นี่ถั่วกำลังจะขึ้นเลยนะครับ โห
ไม่อยากก็คุยอยู่
เอาน้องหมดตีแต่ นี่นะทุกคนเมื่อกี้ ป้าเขาบอกว่า เด็ดแค่นี้พอแล้วนะเขาแค่พอกินนะครับผมเขาจะเด็ดไม่เยอะมาได้แล้วหมดถือเอ้ยถูซะนะ
เอาหมดสิ
เอ้ยถือเถอะถือเถอะ เดี๋ยว ผมจะ พาเขาเนี่ย ไปเด็ดแตงนะครับพี่ๆโหดูดิทุกคนต่ำมากแล้วผมต้องก้ม โหนี่เจ้าแมวเหมียวน่ารักมากเลยนะตาสีฟ้า นะเจอไหมพี่ๆแมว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  มันนี่ แมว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  นี่นะทุกคน <laughs> มานี่แล้ว นี่ก็จะเป็นต้นพิมเสมนะครับ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่เขาเอาไปทำยาดมนะครับ เออด่ะ นี่ โหทุกคนดู บรรยากาศนี่คือแบบภูเขาเนี่ยล้อมรอบบ้านเลยนะ นี่ก็จะเป็นไร่แม่พี่จินดานะ แม่พี่จินดาเนี่ยปลูกหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งพิมเสมแล้วก็มีทั้งถั่วแล้วก็มีแตงด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็ดงถั่วนะตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยขึ้นไปถึงนู่นเลยนะครับนี่ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นแตงนะ แล้วก็นี่มีต้นมะละกอเต็มเลยนะ นี่โอ้โห คือเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ เศรษฐกิจพอเพียง เออ หา นี่ ลูกเบอเริ่มเลย เดี๋ยว นี่เลยนะทุกคน ลูกใหญ่มาก อันนี้เด็ดได้ละ นี่นะ มีหนามแทงผมด้วย โหเราดูกันแน่ ดังเรียว โหทุกคนลูกใหญ่มาก นี่ อันนี้ก็สามารถเด็ดได้นะ เพราะมันมีแมลงเต่าทองเนี่ยเจาะเป็นรู
สวยอะ
อายุพลามา นี่ อึ๊บ นี่เลย นำมาชูไอ้ช่วยนะดิ เอามาละคะ ถึงนู่นเลย โอ้โห เนสาทูเฮีย หากันเมอ
นั่นแหละ
เนสาทูเฮียนักเรียนนะ
บ้าเด้อ
เขาบอกว่าเนสาทูเฮียนักเรียนนะ เขาบอกดีใจนะ โอ้เขาหาเด็ดใหญ่เลย นี่นะ ก็ได้จำนวนหนึ่งเลย ครู อยู่โซเฟียเนี่ย
อืม รถเราอะ
นี่
อืมบอกเลย
ฮะ
เฮ้ยอย่าบอกเลย
อืม อยู่ป่ะเราดูกันแน่
อืม
ไอ้ให้ช่วยนะ ผมถือให้โอ้หนัก หนักมาก โย โหทุกคนเต็มเลย ปึ๊บ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะแตง โห ใหญ่กว่าแขนผมอีก แบ้วนะ แบ้วอ่ะ นี่ทุกคน ได้เต็มเลยนะเขาบอกเอาแค่นี้พอเขาจะไม่เอาเยอะนะ ก็เก็บมา เดี๋ยวมาม่าดีๆชินเอาปล่อยอ่ะ
อืม
ชินเอาขัว ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้
อืม
แม่น้ำมอนเนี่ยกลับไปนั่งพักที่กระต๊อบนะครับผม นะที่กระต๊อบฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้พี่ๆดู
น้องปล่อยก็เลย
เดี๋ยวชินเอาปล่อยรูปของคุณหน่อย เรื่องหน่อยกันนะ เรื่องกระต๊อบนะ ก็ไม่หลีท้องก็มา เนี่ยพูดตายนะมีวองล่ะ นี่นะพี่ๆต้นพิมพ์เสม ผมเนี่ยก็ได้ให้เขาเนี่ยได้ไปนั่งนู่นนะ นั่งพัก เขาเนี่ยคือแบบ อายุเยอะแล้วนะทุกคนจะช้าหน่อยนะ บางทีหูเขาเนี่ยอาจจะ แบบไม่ค่อยได้ยินชัดนะ นี่ต้นพิมพ์เสมนะครับพี่ FC ข้างหน้านู่นก็มีคน จุดประทัดลูกบอลนะเพื่อที่จะไล่นกนะครับผม คนทำไร่กันเยอะมากเลย แล้วนี่พิมพ์เสม โหย เต็มเลยนะ เป็นโดงเลยนะครับผม ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น ไร่ของแม่พี่ตั๊กนะครับผมเป็นดงแตงนะฝั่งนี้ก็ของแม่พี่จินดานะ นี่แล้วก็มีพริกด้วย คือแบบ อยู่แบบเนี้ยสบายนะทุกคน ทำไร่ทำสวนนะ นี่ คือแบบวิวนี้สวยนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปหา ข้าวปลาให้แม่น้องมอสกินนะครับผมส่วนน้องมอสเนี่ยก็ได้อยู่ ที่บ้านพี่จินดานะ ก็ ตรงนี้กับที่บ้านพี่จินดาเนี่ยก็ไกลอยู่นะครับต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปนะถ้าเดินเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงนะครับถ้าขับมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวนะครับพี่ๆ แต่ว่าน้องมอสเนี่ยก็ได้ลงมาหาแม่แล้วนะน้องมอสก็รีบขึ้นไปทำกับข้าวให้แม่กินนะ ไปครับทุกคน โหมีลมด้วยบรรยากาศดีมากเลย โอ้ยทุกคน ลูกใหญ่มาก โหแตงอะไรไม่รู้ นี่เป็นแตงกวา โคตรใหญ่ โห ลูกใหญ่มากเลย อันนี้ก็ประมาณเกือบขีด2 ขีดได้เลยนะ แต่ว่าเขาเด็ดถั่วน้อยมากเลย เขาน่าจะชอบกินแตงนะ ก็ครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาข้าวหาปลาให้แม่น้องมอสกินนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาแม่น้องมอสเนี่ยเดินเล่นแถวสวนบ้าง เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยกลับไปส่งเขาที่เดิมนะครับผม ผมเนี่ยก็ได้ถามเขาแล้วนะว่าเขาเนี่ย ชอบที่นี่ปะเขาบอกว่าชอบนะบรรยากาศดีแล้วก็เขาดีใจมากเลยนะที่เขาได้มาเปิดหูเปิดตา ที่ไร่แม่พี่จินดานะครับผม ก็โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปส่งแม่เขานะเดี๋ยวผมจะพาแม่เนี่ยเดินรอบๆหมู่บ้านก่อนนะครับเดินเที่ยวในสวนแม่พี่จินดานะก็ใครที่ชอบก็ขอ คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะแม่พี่จินดา ก็อยู่ข้างล่างนู่นนะ ส่วนแม่น้องมอนเนี่ยก็อยู่นู่นนะครับ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ